กาแฟกกอกนะครับเนี่ย
มันกำลังได้รับสายเลือดกกอกนั่นนี่
เดี๋ยวพี่
อาราบิก้านะครับ อาราบิก้า
ต้องพรวนตลอดไหมพี่
พรวนดินแล้วก็ ประมาณสัก14 วันแล้วค่อยเอาปุ๋ยมาใส่
14 วัน
เพราะว่าอันนี้นะมันได้ปุ๋ยยางอยู่
ร่วมกันกับยาง
ใช่มันได้ปุ๋ยยางอยู่เพราะว่าพี่พรวนดินอยู่แล้วมันยังมีเม็ดปุ๋ยอยู่
จากต้นเนี่ยพี่
เอาทั้งหมดนะ102 ต้น3 ล็อกนี่
สามล็อก ออกไอ้ผลผลิตโดนมา
กรกฎาปีหน้า
ออกหน่วยมันน่ะโอ้เป็นปีเลยป่ะ
ปี หนึ่ง กล่าวว่าให้เร่งให้ปีหนึ่ง เพราะว่าเห็นสวนพอลลี่นะเขาก็ ปลูกในร่องยาง เมื่อ 3-4 ปีก่อนนะ
ก็เห็นอยู่หลังบ้านลุงก็ออกหน่วยแล้วเด้
ใช่ของบ้านลุงก็ออกเยอะมันออกทั้งปีนะกาแฟเนี่ย
บ่
มันจะออกดอกสีขาวใช่ไหมมันดอกมะลินี่แหละ มันจะออกทั้งปี แต่ทีนี้ว่ามันแต่ก่อนนะ มันไม่มีคนรับซื้อ ทีนี้แล้วพี่ก็จะปลูกแล้วก็พี่ก็จะ
ส่ง
เราจะคั่วเอง
อ๋อคั่วเอง
คั่วเองแล้วก็ซื้อรับซื้อด้วย
นี่ครับเราเดินดูสักหน่อย
ครับ
ต้นกาแฟนะครับอาราบิก้าเหรอพี่
อาราบิก้า จะกลายเป็นอาราบิก้าสายเลือดกกอกนะครับ
อารา สายพันธุ์กกอก
ปลูกเมื่อวานนี้นะครับ ปลูกเสร็จฝนก็ตกเลยนะครับ ยาวไปถึงนู่นเช้านี้ก็ พรวนดินไปแล้วได้ 3 ล็อก
นี่นะครับ
พอดีแอดชิดมาหลอกล่อให้ ไปช่วยซื้อเหล็กนะครับ
<laughs>
เลยไม่เสร็จนะครับ
กรกฎาปีหน้านะครับไม่นานนะปีเดียวแป๊บเดียว
ปีเดียว อย่างเร็วก็ประมาณ8-9 เดือนก็ได้อยู่
อีก2 อาทิตย์จะมาใส่ปุ๋ยด้วย
ใช่
14 วัน เพราะว่าได้ปุ๋ยยางอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะเร่งรากเดี๋ยวจะเร่งราก ปุ๋ยเร่งรากปุ๋ยเขียว นี่ครับสวนยาง
100 ต้นนะครับ โครงการของพี่กิ
แต่เหลือแถวนี้แหละครับประมาณ35 ต้นนี้ยังไม่เสร็จ พอดีแอดชิดหลอกล่อไปก่อน เอาของลุงมาคั่วก่อนค่ะ
<laughs>
โอ้ยเนาะมันสิบพอเดี๋ยวกินนะครับผม
อันนี้บ้านด้านพวนบ้านด้านพวนเลยนะ
ยังไม่พวนนี่แหละเมื่อเช้านี่คาตรงนี้แหละ คานี่แหละแอดชิดมาบอกป้าไปซื้อเหล็กหน่อยเพื่อนว่า
หลงคาล่มเลย
ไปเลยไปกับเพื่อนเลย นึกว่าจะพาแค่ไปซื้อเหล็กนะ
<laughs>
กลับลงมาให้เรามาช่วยยกเหล็กลงอีก
ไปใส่ <laughs>
โอ้ยจะเป็นถึกต้มคักมันนี่
เดี๋ยวแถวนี้นะครับยังไม่พรวน น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะ
กะว่านะ จะปลูกแล้วแบบ มันจะเป็น เส้นทางก็ไปภูเหล็กไฟพอดีเลยนะจ่าเอ็ม ก็มัน
ทะลุไปเลย
ทะลุ ภูเหล็กไฟอยู่ตรงนั้นเนาะ
ผมยังไม่เคยไปนะ
ภูเหล็กไฟอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันก็ทะลุขึ้นไปเลย
ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนาะเพื่อ
มันก็
FC มา
เผื่อคนมาก็ให้เห็นต้นกาแฟหน่อยนะ
อยากเดินดูว่า ไปชนภูเหล็กไฟเลย
อีก1 ปีเรามาดูกันนะครับ
ครับ
แป๊บเดียว แต่ที่โฮมสเตย์นั้นก็ น่าจะประมาณสัก กลางๆปลายปีก็น่าจะได้ผลผลิต
นี่นะเป็นโครงการ
เพราะว่า
พี่กิกับพี่นิวนะครับ ไปชนภูเหล็กไฟเลยนะครับโครงการนี้
ก็เอาผลผลิต เอานี่นะครับเอาน้ำยาง มา เป็นไอ้จุนเจือต้นกาแฟ นะครับ แล้วก็เอาผลิตผลจากต้นกาแฟมาจุนเจือต้นยางนะครับ มันเป็น ภาวะพึ่งพาเนาะ ตอนนี้ก็ต้นกาแฟก็ได้ใช้ร่มเงาและก็ได้กินปุ๋ยกับต้นยางนะครับในความร่มรื่นใช่
พึ่งพาอาศัยกัน พึ่งพาอาศัยเนาะ
พอช่วงหน้าแล้งใบยางร่วง
เป็นปุ๋ย
ลงมาก็กลายเป็นปุ๋ย ทีนี้ต้นกาแฟก็ได้ทีเติบโตแล้วมันได้แสงแดดเต็มที่เลย แต่ช่วงนี้เขาก็ไม่ต้องการแสงแดดมากเท่าไหร่
ครับ
ลำไรช่วงนี้ การลำไร ครับ
นี่ครับโครงการ
นี่หลังบ้านนะครับ
เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่กิกับพี่นิว
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ
ครับ
มันโควิดก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ต้อง
ขยับหน่อยเนาะ
ทำไว้รองรับไว้เพราะว่า กว่าโควิดหมดพอดีกาแฟมันก็คงโตพอดีเนาะ
ครับ
แต่ถ้าจะไปรอให้โควิดหมดแล้วค่อยมาปลูกต้นกาแฟนี่มันไม่ทันกินเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับ
ก็อาศัยช่วงนี้เนาะ ทางโน้นอาทิตย์ก็เริ่มแล้ว
เอาไปแล้วตัดเหล็กแล้วนะครับ
<laughs>
กลัวไม่มีบ้านอยู่นะครับแอชิดก็ได้ โอ้ตัดเลยบ่
เห็ดโค้งเลย
โอ้ตัดเสาไว้แล้วบ่ เอาเมจิกมาขีดไว้เจือๆเด้อ สวัสดีครับ ทำที่ขับรถ RV เลยเอามาเลยครับผมส่งมาเลยเด้อครับ
RTV
RTV
อืม
ใครอยากเอาอะไรมาก็ <laughs> ผมนี่ไม่ผมหมดแล้วนะครับผมหมดแล้ว
<laughs>
ไม่ไหวแล้วคอยดูต้นกาแฟดีกว่านะครับนี่
ผมเบิดแล้วครับเบิดแล้วครับเบิดบักจะฮีดนี่แหละครับเนี่ย
เมื่อกี้แล้ว มันยกอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วช่วงนี้เพราะว่ามันหมด
ยาวเท่าไหร่เนี่ย
3 เมตร 50
35นะ
เขาค่อยไปวนอันนั้นต่อได้สัตว์
ครับครับ
มัน
3 เมตร 50ป่ะ
ได้ผู้ซอยสร้างแล้ว
พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับกดไลค์ให้นะครับ 2,540 ไลค์นะครับ นี่นะครับ มีคำพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้เด้อไม่ถูกใจ
ได้ไป
ก็
สักหน่อย
ขอโทษขออภัยมาณที่นี้เด้อ ฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับผม อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจกาแฟกกอกด้วย
เอาใจเอ็มพิซซ่ามีแล้วนะ
นี่ไง กาแฟย่าใกล้หมดแล้วแหละ
อืม
อันนี้เป็นพิซซ่าแป้งบางนะคะ
อันนี้พิซซ่าแป้งบาง
อันนี้แป้งบางไซส์159 บาทนะคะ
โอ้โห
เยอะมาก
ทำเองใช่ไหมพี่
ทำเอง
แน่นๆเลย
โอ้สุดยอด
ค่ะจ้า
ปักบ่เสีย
มาก
จ่าจะเอากี่ถาดวันนี้
จ้าเพื่อจะเอาจ้าค่ะ
ผู้ซอยสร้างข่อยปักเพิ่นบ่
เดี๋ยวตอนแรง
น่ากินมาก
ตอนแรงสั่ง
กินด้วย
มานะคะมาเด้อมาเด้อ
ตอนเย็น สั่งถาดหนึ่งตอนเย็นถาดหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่กิโดนชิดยึดหอคอยแน่ <laughs> จากเพิ่นสิยึดหมดแหละ
ยังว่าอยู่ต้อง เฮ็ดสัญญาถาวรกันไว้ก่อนได้เนี่ย
เพิ่นสิเอาทั้งร้านกาแฟทั้งเอาสวนยางผมหมดแล้วครับ
มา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 นะคะ
เอาเบิร์ดครับ
นะกินตรงไหน
พี่ซีเพิ่นเลี้ยงได้เนี่ย
นั่นเด้เก้าอี้สวยพุ่นเด้ผู้
ไหน
นั่นเด้นั่นก็เก้าอี้บ้านเรานะ
เปิดท้ายเปิดท้าย
ของ เจ้าของเขาไม่อยู่
เป็นอะไรก็เป็นของเราไปหมดนะคะอาจารย์ว่าอยู่ในดินเน่ากันเลยกับของเน่าเบิร์ดค่ะ
เอาจ่าเอ็มคนละชิ้น
เอาก่อนเลยพี่
นี่นะครับพิซซ่านะครับหอมๆครับ
หอมหอมหอม ให้สั่งกิน
กิน
ร้อยเท่าไหร่นะพี่
159
159แล้วตอนเย็นสั่งถาดหนึ่ง
สั่งมาเลยนะครับ
แผ่นหนึ่ง
แถมน้ำหนึ่งแก้ว
ครับผม
หิวค่ะหิวสั่งเลยนะครับผม
หนูไล่ไหลมาซุ่มเจ้า
<laughs> น้องเมย์กินด้วยกันนี่
อ้าวเมย์จะมาสั่งยำเหมือนกัน
ทางน้ำเหรอกินพิซซ่าก่อนก็ได้
สัญญาอะไร
มียำอะไรบ้างคะพี่นิวโอ้นี่มันต้องซูมขนาดนี้
นี่
ยำซีฟู้ดยำซีฟู้ดยำหมูยอยำไส้กรอกยำปูอัด
โอ้โห
ยำ
มันเยิ้มขนาดนั้น
ซีฟู้ดก็ได้ค่ะ
ยำซีฟู้ดเนาะเผ็ดไหม
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
ส่งเยอรมันด่วนค่ะ
สุดยอดเลยไม่ต้องให้ชีกินหรอก
เมย์ชิมหน่อย ชิมหน่อย
เอา
ให้ช็อตหน่อยช็อตหน่อยให้เมย์
ของใครอ่ะ
กินเลย
แอชิดเลี้ยง
เอามาทำให้กินนี่แหละ
ไอชีเนี่ยเหรอ
เพื่อนยังบ่ได้เลี้ยงอย่างเลยยกเล็กลงมานี่ก็ได้
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดเนาะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ